ถึงกับแสบตา นิว ชัยพล ควงคู่เมษาเข้าพิธีหมั้นสวมแหวนเพชรเม็ดเป้ง หวานชื่นลงเอยด้วยดีสำหรับคู่รักที่กลับมา return รักอีกครั้ง อย่างดาราหนุ่มนิว ชัยพล กับสาวสวยเมษากิตติมา ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มนิวได้คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศริมชายหาดสุดโรแมนติก จนกระทั่งล่าสุดวันนี้หนุ่มนิวและเมษาได้ควงแขนเข้าพิธีหมั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า โดยมีการสวมแหวนเพชร สิบสอง กะรัต ทางด้านช่างแต่งหน้ามือทองน้องฉัตรเป็นผู้เนรมิตความเป๊ะปังของทั้งคู่ โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมให้ได้ชมเป็นน้ำจิ้ม ส่วนบรรยากาศงานหมั้นจะเป็นอย่างไรไว้เรามารีบอัปเดตกันจ้า